ข้าว คำสั้นๆที่แสนจะมีความหมาย ที่ผูกจิตวิญญาณของคนไทยไว้กับข้าว จนกลายเป็นวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่เรียบง่าย การอยู่การกินที่มีข้าวเป็นอาหารจานหลัก เราจะเห็นว่าคนไทยนั้นให้ความสำคัญกับการบริโภคข้าวมาโดยตลอด แม้การผลิตข้าวในอดีต เป็นเพียงการผลิตเพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน แต่ปัจจุบันจะเห็นว่าข้าวไทยถือเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สร้างรายได้เข้าประเทศไม่น้อยในแต่ละปี ข้าวเป็นต้นกำเนิดของนวัตกรรมและภูมิปัญญา ที่ชาวนาไทยได้ก่อให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย สิ่งที่คนไทยรับรู้เสมอมา ข้าวนั้นก็ยังคงเป็นสุดยอดธัญญาหารที่มีประโยชน์และมีคุณค่าทางโภชนาการ เพราะคนไทยต้องบริโภคข้าว และไม่ว่าจะกี่ปีต่อจากนี้ ข้าวก็จะเป็นอาหารหลักของคนไทย ข้าวก็จะยังคงเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย กินข้าวไทยไม่อ้วนอย่างที่คิด เพราะถึงอย่างไรคนไทยกับข้าวไทยก็ตัดกันไม่ขาด เป็นคนไทยกินข้าวไทยช่วยชาวนาไทย